สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับระบบค้นหาคะแนนนักเรียนนะครับด้วย Line Chatbot นะครับ โดยเราจะมาทำเป็นระบบ Modal นะครับเพื่อให้มันดูว้าวๆขึ้นมานะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับมันก็จะเจอแค่ปุ่มเดียวคือปุ่มเข้าดูคะแนนนะครับจากนั้นก็ให้ทำการแตะไปที่ปุ่มนี้นะครับมันก็จะเป็น pop-up แบบ Modal ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับผู้เรียนก็แค่กรอกตัวเลขนะครับ13 หลักนะครับ13 หลักเมื่อกรอกครบแล้วนะครับถ้าเจอข้อมูลนะครับมันก็จะ pop-up นะครับดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์ใน Modal แบบนี้สวยงามมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับถ้านะครับไม่มีข้อมูลในระบบนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาบอกไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ถ้าข้อมูลนั้นมีหรือว่าถูกต้องเนี่ยก็จะ pop-up ขึ้นมาใน Modal แบบนี้เลยก็ดูง่ายสวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับถ้าต้องการปิดก็ปิด close ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะแตะข้างบนก็ได้ก็เป็นการปิดลงไปนะครับนี่คือเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับในระบบ ค้นหาคะแนนนะครับจาก Line Chatbot นั่นเองนะครับสวัสดีครับ